ครับคลิปนี้เราพามาฟังนะครับเป็น เชฟ กระบะแคปนะครับ
คอยบอกหัวใจ ว่าไม่ใช่วันของเรา ก้มรับความเศร้า สู้กับความเหงาไปก่อน เมื่องานเสียหลัก ความรักก็โดนตัดรอนความแพ้เที่ยวมาบั่นทอนขอวอนหัวใจอย่าท้อ ทุกอย่างต้องรอ เจ็บก็หลบมุมซ่อมใจ สู้เขาไม่ได้ก็อย่าไปโทษใครก่อน โชคไม่ยืนข้างเส้นทางเต็มด้วยดงตอ วันนี้แรงเราไม่พอ ต้องรอไปก่อนใจเออ เจ็บให้คุ้นเคยแต่ขออย่าเอ่ยคำยอมช้ำเพื่อฝึกซ้อมให้ใจพร้อมสู้คำเย้ยอาจเสียน้ำตาแต่อย่าเสียกำลัง
ชัดมากนะครับ
ใจเลยสิ่งหวังยังไม่
เสียงละมุนหูมากครับ
ลงเอ่ย
อย่างกับเวทีคอนเสิร์ตเลยครับ
ท่องคำว่าสู้เอาไว้
เสียงที่สมจริงฟังสบายหูนะครับ
คอยปลอบหัวใจ
แล้วก็เสียงที่ฟังดังได้ไกลมากๆนะครับ
ว่าไม่ใช่วันของเรา วันนี้ซึมเศร้า แต่เรายังมีวันใหม่ ชีวิตยังอยู่ ต้องสู้ให้เป็นนิสัย ถ้าใจยังไม่ยอมพ่ายคงได้มีวันของเรา
เสียงอิ่มหนามากๆครับ เสียงกลางชัดเจนมากครับ แหลมหวานฉ่ำเลยครับ เสียงเบสทรงพลังมากครับ ยืนไกลๆเนี่ยยังรู้สึกได้ถึงเสียงเบสที่มาปะทะเนื้อตัวนะครับ พื้นนี่สะเทือนตามเสียงเบสเลยครับ
เจ็บให้คุ้นเคยแต่ขออย่าเอ่ยคำยอมช้ำเพื่อฝึกซ้อมให้ใจพร้อมสู้คำย้ายอาจเสียน้ำตา
จูนเสียงในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
แต่อย่าเสียกำลังใจเลยสิ่งหวังยังไม่ลงเอ่ยท่องคำว่าสู้เอาไว้คอยปลอบหัวใจว่าไม่ใช่วันของเราวันนี้ซึมเศร้าแต่เรายังมีวันใหม่ชีวิตยังอยู่ต้องสู้ให้เป็นนิสัยถ้าใจยังไม่ยอมพ่ายคงได้มีวันของเรา
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานติดตั้งกันครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็อยู่อยู่อยู่ในขั้นตอนของการปรับแต่งเสียงนะครับ ชิ้นงานยังไม่ได้ประกอบครบนะครับ ก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ถ้าชิ้นงานประกอบครบก็จะเดี๋ยวประกอบให้ดูครับปึ๊บสักครู่นั่นครับ ตอนนี้เรารื้อมาจูนเสียงอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้ประกอบครบนะครับ ถ้าประกอบครบก็สวยเลยนะครับนะครับ ก็จะมีสกรีนนะครับ Ground Zero Taramps นะครับ sub bass เป็น สิบสอง นิ้ว Ground Zero นะครับ เป็นรุ่นใหญ่สักหน่อยนะครับ โครงหล่อ ติดตั้งในตู้ สิบสอง นิ้ว bandpass นะครับ ปรับจูนในระบบของคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ให้เสียงชัดเจนในระบบ High End กันเลยทีเดียวนะครับ แผงประตู นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ หุ้มด้วยผ้าอาคันทาร่านะครับ สนใจงานติดตั้งคุณภาพสูงแบบนี้นะครับ ต้อง Ks Sound ชลบุรีที่เดียวเท่านั้นนะครับ สนใจก็จับจองคิวเข้าไปในในเพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยครับ กับงานติดตั้งระดับพรีเมียมแบบนี้ นะครับ เสียงกลางต่ำเป็น DS สิบแปด Neodymium นะครับ สิบ นิ้ว กลางสูงเป็น แปด นิ้ว เอช ซี ซี เอ นะครับ รุ่นท็อปสุดแม่เหล็ก Neodymium เสียงแหลมนะครับเป็น เอช ซี ซี เอ นะครับ ขนาด ห้า นิ้วนะครับ เครื่องเล่นนะครับเป็นของ Pioneer นะครับ เป็นจอ Android นะครับ ควบคุมผ่านอ่า ดี เอส พี ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ Power Amp มีทั้งหมด สาม ตัว นะครับ ตัวนี้เป็น Power Amp ขับ sub นะครับ ตัวนู้น Power Amp ขับเสียงกลาง สิบ นิ้ว DS สิบแปด Neodymium นะครับ คู่นี้ขับเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมนะครับ ตัวนี้เป็น ดี เอส พี นะครับ ควบคุมเสียงทั้งหมดผ่านตัวนี้เลย นะครับ สนใจก็ ทักก็ไปถามราคาในแชท เพจร้านได้เลยนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ